เราอ่านในยอห์นบทที่แปดข้อที่สามสิบหกบอกว่าฉะนั้นหากพระบุตรช่วยให้ท่านเป็นไทท่านก็จะเป็นไทอย่างแท้จริง พี่น้องพระเยซูนั้นทรงเสด็จเข้ามาในโลกใบนี้นั้นพระองค์ทรงเสด็จมานานแล้วนะพระองค์สิ้นพระชนที่ไม้กางเขน สิ่งที่พระองค์ถูกเฆี่ยนตีนั้นพระองค์นั้นยอมสิ้นพระชนหลั่งพระโลหิตแล้วทรงบอกว่าสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขน พี่น้องสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ เรื่องเดิม แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปหาพระเยซูทุกวัน วันนี้ถ้าความรักในหัวใจของเราจืดจางลง เราต้องกลับเข้าไป ความเชื่อน้อยลงเราต้องกลับเข้าไป วันนี้มีปัญหาใดที่ใหญ่เราต้องกลับเข้าไป ไปที่กางเขนของพระเยซู เข้าไปแล้วทำไมคะระลึกถึงในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเราสำเร็จแล้ว พี่น้องที่ไม้กางเขนคือคำตอบ ที่ไม้กางเขนคือความรักมากมายของพระเยซูที่เราไม่สามารถที่จะหารักใดในโลกนี้ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่กลับเข้าไปบ่อยๆ วันนี้เราต้องตัดสินใจหลายคนเข้าไปบ่อยแล้วก็ถี่เข้าไปอีกนะคะเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเข้าไปเข้าไปจนกระทั่งหัวใจของเราเป็นของพระเยซู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่นั้นเราก็จะเผื่อใจไว้ให้กับโลกใบนี้แล้วเราก็ดำเนินชีวิตทำไมคะไม่เป็นไท ไม่เป็นไทจากอะไรคะทรัพย์สินเงินทองในโลกใบนี้ การงานในโลกใบนี้ ถามว่าต้องทำไหมทำแต่เราต้องเป็นไทเอเมนไหมคะเราต้องทำแต่เราต้องเป็นไท เราไม่ได้เป็นทาสแต่ชีวิตของเราคือทาสของพระเยซูคริสต์อาเมนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีสิ่งใดถ่วงรั้ง ความเชื่อเก่าๆหรือวันนี้ต้องสะบัดให้หมด มีสิ่งใดที่ยังเป็นสิ่งที่เข้ามาหลอกหลอนในชีวิตขอไฟของพระเจ้าเผาชำระ เอเมนไหมคะพี่น้องอย่ากลัว หลายครั้งเราไม่ได้รับคำตอบเพราะเรากลัว หลายครั้งเราไม่ได้รับคำตอบเพราะเรากำลังขาดความเชื่อ เพราะฉะนั้นสำคัญมากคือการที่เราจะต้องอธิษฐานแล้วเข้ามาหาพระเยซูแล้วบอกกับพระองค์นะคะถึงสิ่งที่เรากำลังพบเจอนะคะสิ่งที่เรากำลังพบเจอนะคะเอเมนสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ชีวิตของเราต้องเดินกับพระเจ้าทุกทุกวัน